สูบปลา อันนี้บ้านกุดค้า ห้วยกุดค้า นาเขาเจ้าค่ะ เจ้าสูบเอาปลา เบิ่งแหน่มีแต่ฮอยตีนคน แม่นบ่ ว่าแม่นเขาเจ้าจองไว้บ่ จองเอาปลา
ฟังเสียงนก คนเขาเจ้าใช้แผงพลังงานโซลาร์เซลล์
เสียงนกมาแต่ใด
เห็นเด้อ เต็มกกไม้เลย เขาเจ้าบ่ทันละถอกอยู่
เออ เขายังบ่ถอกยังบ่เป็นห่วงเลย นึกว่าเสียงเปิดไล่นก บ่ได้แท้เสียงนกอีหลี หม่องสะดุ้งเขาเจ้าอยู่พุ้นนะ สูบน้ำ น้ำบกเอง ค่ะ หนทางอย่างทุลักทุเล
มันเหลืองก่อน
เออ มันเหลือง นี่ นาปรัง นาปรังใกล้แม่น้ำสงครามค่ะ โอ้ หนทางไม่ดี อันนี้สะดุ้ง สะดุ้งเขาเจ้าค่ะ สะดุ้ง ตึก สะดุ้งตึกปลา ไปเขาเจ้าเฮ็ดใหม่ หลายหลาย
เขาเจ้าก็งามอยู่ กำลังออก
มันก็เป็นโนนจั่งซี้ อ๋อ แต่ว่าเป็นโนน บ้านกุด ของบ้านกุดค้านะคะ ว่า แผงโซลาร์เซลล์ เจ้าใช้รถไถเลยตัวนี้ หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด เจ็ด เจ็ดแผง แปดแผง แปดแผงพู้นตัวนี้พ่อ เฮ้ย อันนี้ถอกแล้ว ทางหน้าเรานี่ถอกแล้ว
พู้นบ้านกุดข่า
พู้น นี่บ้านหยัง บ้านกุดข่าคือกันบ่
อืม แปดแผงบ่
อืม แปดแผง เขาเจ้ารวมเงินกันบ่
บ่แล้วของเจ้าเดียวเด้อ แค่แสนหนึ่งเด้อ
ป๊าด เจ้าเดียวสูบใส่น้ำ
ท่อ 4 นิ้วบ่แม่น
อืม
ท่อ 3 นิ้ว
ใหญ่ปาน
ท่อ 3 นิ้ว พุ้นท่อ 4 นิ้วนอนอยู่
ต้นทางขึ้นมา พอพักอะ
พู้นเบิ่งเขาเจ้ามา เบิ่งเรื่องไล่ยุง
จ้ะ เออ มีเว้ารูปนกไล่นก
เขาเจ้ายังใส่น้ำอยู่เลย
เออ ยังใส่น้ำอยู่ เจ้าคือบ่เอาออกวะ ยามใดล่ะมันจะเหลืองบัดนี้ ค่ะ ทางนี้ยังบ่ทันถอกเลย ทางนั้นถอกแล้ว ทางนี้ยังบ่ถอก
คันไถนาเขาเจ้านี่น้อยนึง โอ้ ถ่ายเขาเขาเจ้างามอยู่
งาม เป็นรวงแล้วแต่ยังไม่เหลืองนะคะ
มันก็มาอยู่พี้แหละเนาะนก ยามนั้นมันก็มาลงอุ้มเบ็ดนี่
เออ นี่เราอยู่ ที่เถียงเขาเจ้า เถียงเขาเจ้า นาเขาเจ้านะคะ ไม่ใช่นาป่าเรา หืม <laughs> ว่านี่โต๊ด <laughs> เหม็น <laughs> เฮ้ย อะไรตูด <laughs> ข้างเป็นป่า มีดินถมไหม หยัง
น้ำมันมันก็สวย
เออ ออกกระสูง ทางนี้ยังบ่ทันถอกเลย
ขยายลักนอก กำลังเกี่ยว
รถเกี่ยวทางพุ้น โอ้ ขี้ดินคือกองใหญ่แท้ ถอกแล้ว อันนี้ยังบ่ถอก อันถอกแน่บ่ถอกแน่ ใกล้จะถอกแล้วจ้ะ
เจ้ารัด
ขออภัยนะคะ กล้อง <laughs> กล้องสั่นนิดนึง <laughs> กล้องสั่นนิดนึง <laughs> ทนนางไม่ดีนะคะ <laughs> อันนี้น้ำ ข้างนั้นไปไหน
ข้างเดียวข้าง
โอ้ข้างนี้เหลืองแล้ว อยู่เถียงนาข้าเจ้านะคะ จอด ถือของลุงหลัง
มันก็ซ้ำของเฮาล่ะเขาเจ้าเกี่ยว แปลงถ่ายรูปไปแม่ป้าเงียมเงียนเงียนบางอย่างแปลง เห็นอยู่ว่าเขาเจ้าเกี่ยวแฮงบ่เหลืองซ้ำของเฮา